สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะและวันนี้อยู่กับผมจำนะฮะตามเคยนะครับ และวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ของ HYPIXEL นะครับ ก็คือ Slayer เวอร์ชัน2นะฮะซึ่งมันจะมีอัปเดตเล็กๆตามมาแบบในอัปเดตเนี่ยนะก็เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะไปดูอัปเดตเล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกับ Slayer Boss ตัวใหม่นะฮะแล้วเป็น Zombie Slayer นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ Let's go นะครับ อย่างแรกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ กด Subscribe แล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า บาร์เทนเดอร์นะครับที่เขาทำ Slayer กันนะฮะ เข้าไปได้นะครับตรงนี้นะฮะเราเข้าไปตรงนี้นะฮะมีบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่เขา add เข้ามานะครับ ก็คือจะมีพวก mixing อย่างเงี้ยนะครับ Wolf Fur mixing นะครับ พวกนี้ถ้าใช้ Wolf Slayer เวล8นะครับ มันจะบวก Magic Find อันนี้บวก 10 Velocity บวก 5% Dodge Chance การโอกาสการหลบหลีก 5%อะไรอย่างงี้นะครับ ไอ้พวกนี้นะฮะ ต้องใช้ Slayer เวล8นะครับ เนี่ย Zombie Slayer Spider Slayer Wolf Slayer แล้วเอาไปผสมกับอะไรครับ มันเอาไปผสมกับ God Pot นะครับ God Potion อันใหม่นะ มันอัปเดต God Potion อันใหม่ด้วย โอเคนะครับเขาอัปเดต God Potion อันใหม่นะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่านะครับ เนี่ยนะครับ Alchemy Skill อะแล้วก็พวกไอสัตว์เลี้ยงนกแก้วนะครับ มันออกมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใช้อะมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันเหมือนแบบ useless นะครับ ออกมาแล้วแบบไม่มีใครใช้นะครับ เขาเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ให้พวกไอเนี่ยมันมีประโยชน์บ้างนะ ก็คือโดยการที่ God Pot นะครับเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ จากปกตินะครับเราจะได้ 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราจะบวกตามเวลของ Alchemy นะครับ เวล skill Alchemy ของเรานะครับ ยิ่ง skill Alchemy เยอะนะครับ เราจะยิ่งได้ God Pot มากขึ้นนะ เราระยะเวลานะ เราจะยิ่งได้ระยะเวลาที่มากขึ้น เต็มเต็มสุดก็ 24 ชั่วโมงตามเคยนะ แล้วก็ God Pot นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ จาก 1,500 bit กลายเป็น 2,000 bit นะครับ เปลี่ยนราคาใหม่แล้วเรียบร้อย แล้วก็ไอ้ Parrot Pet นะครับ เปลี่ยนมี skill ใหม่นะครับ ก็คือ เพิ่มระยะเวลาของ God Pot 20%นะครับ มี skill ใหม่ของมันนะครับ ก็คือทำให้มันดูแบบดูมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้มันดูทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยนะ God Pot ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับที่ Bartender นะครับ Revenant Minion นะครับ ตอนนี้เรามี minion ใหม่นะครับ Revenant Minion เวล12 นะครับ ไม่ใช่ minion ใหม่นะ เป็น minion tier 12 นะครับ คือเป็น tier ใหม่ ปกติมันจะตันแค่ tier 11 ใช่ป่ะ อันนี้เราจะมี Revenant Minion เวล 12 นะครับ แล้วก็ต้องใช้ Zombie Slayer เวล 9 นะครับ ในการมาซื้อไอเนี่ยนะ ฟาร์มกันแบบหลังหักนะครับมือนิ้วหัก <laughs> ตี Slayer กันจนตาย โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็นการอัปเดต Auto Slayer นะครับ อันนี้เชื่อว่าทุกคนมันอยากได้กันมานานมากแล้วนะครับ Auto Slayer นะฮะก็คือเวลาเราตีบอสนะเวลาเราตีบอสเสร็จใช่ไหมครับ มันจะ อัตโนมัติสตาร์ทบอสใหม่ให้เราอ่ะ เวลาเราตีบอสเสร็จนะครับ ก็คือปกติเราเวลาเราตีบอสเสร็จใช่ไหมครับ เราจะต้องมาเลือก quest ใหม่แล้วก็กด confirm ใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมี Auto Slayer เนี่ย เราแค่ตีเสร็จปุ๊บมันเริ่มใหม่ให้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะฮะเราฟาร์มยาวๆไปเลย เราสามารถมาเลือกเปิดได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าเมนู Slayer นะครับ กด Auto Slayer นะครับ โดยมี requirement ว่าเราจะต้องมี Slayer เวล 5 ทุกตัวก่อนนะครับ เราต้องมี Slayer เวล 5 ทุกตัวก่อน ถึงเราจะสามารถใช้ Auto Slayer ได้นะครับ มาไม่จำเป็นจะต้องมาหน้า Mad Dog นะครับ กดโทรไปหา Mad Dog แล้วกดตรงนี้ กด Auto Slayer เพื่อเปิดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เชื่อว่าทุกคนนี่อยากได้มากนะครับ RNG Jesus Meter นะครับ RNG Jesus Meter นะครับ มันทำอะไรได้ครับเนี่ย RNG Jesus Meter RNG Jesus Meter นะครับ ก็คือว่าเวลาคุณตีบอสไปเรื่อยๆนะครับ พอตีถึง 100%นะครับ พอตีถึงไอขีดเนี่ยถึง 100%ครับ มันจะ drop ไอ RNG Jesus drop ให้เรานะครับ drop ให้เลยนะครับ แบบไอพวก rare drop นะครับ แบบ rare มากๆครับ มันจะ drop ให้เราเลยนะครับ โดยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่แบบเกลือมากๆนะครับ ตีมาเป็นชาตินะตีมาเป็นชาติเศษแล้วเรายังไม่ได้อะไรเลยนะครับไอ้มิเตอร์นี้มันก็จะช่วยเราในการ drop ของ rare ให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องตีจนบ้าบ้าคลั่งแล้วนะ บางคนตีเป็นหมื่นครั้งนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่อันนี้จะมา confirm ให้เรานะครับ ว่าเราจะได้รับแน่นอนนะครับ เมื่อครบ 100%เนี่ย ต่อมาครับเรามาดูกันที่ Slayer นะ Slayer Bond ครับ ตอนนี้เขาอัปเดต Revenant นะครับ ตอนนี้เขาอัปเดตแค่ Revenant นะ อย่างอื่นยังไม่มานะครับ Revenant อย่างเดียวนะครับ Revenant เวล 5 นะครับ มันเป็นยังไงครับ Revenant เวล 5 ดูจากคลิปนะครับ ก็คือว่าเวลาเรา summon บอสออกมานะครับ ดูสิครับบอสมันจะโยนระเบิดได้เห็นปะเห็นปะบอสโยนระเบิดได้ สักพักพอบอสเริ่มเลือดเลือดใกล้หมดแม่งมี skill แบบฟ้าผ่าอะไรเงี้ยเชี่ยน่ากลัวมากนะบอสอันนี้นะเห็นบอกว่าโดนระเบิดทีนี่ damage รุนแรงมากครับ แบบโคตรแรงครับ เจ็บเจ็บแบบเจ็บจัดอะนะฮะแล้วก็ฟ้าผ่านี่โดนทีก็เกือบตายนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันขนาดไหนนะ ก็น่าจะแรงมากๆครับ ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะ <laughs> ต่อมาครับเรามาดูกันที่ของที่เราจะได้แล้วกันนะฮะ ต่อมานะครับของที่เราจะได้นะครับ มีอัปเดตของใหม่นะครับ ตามนี้เลยครับ Reaper One of Atonement Reaper Chest Plate Reaper Legging Reaper Boots นะฮะแล้วก็มันอัปเดตพวกนี้มาเพื่ออำนวยในการสู้บอส tier 5 โดยเฉพาะนะครับ แล้วต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับ มีเวล 8 เวล 9 เข้ามาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราได้ perk บวก 5 เลือดบวก 5 แล้วก็ได้ natural regen เพิ่ม 50%นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เวล 9 นี้ได้บวกเลือด 6 นะครับ แล้วก็ได้ drop พวก Reaper Orb Axe of Shader อะไรพวกเนี้ยนะ โอเคนะครับ เราต่อกันด้วย item หลักๆ แล้วกันนะครับ เราจะมาดูกันที่ item หลักๆ นะครับ ที่มันมานะครับ ที่แบบว่ามันดูจำเป็นอะไรอย่างนี้นะต่ออัปเดตนี้นะครับ ก็ Warden Helmet นะครับ อย่างแรกนะครับ Warden Helmet เลยนะครับนะ Warden Helmet นี่นะครับ มันบอกว่า มันนะครับ มันจะหารความวิ่งเร็วของเราอะลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุก 25 speed นะครับของเรานะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น damage เพิ่มให้เรา 10%นะครับ ก็ถือว่าถ้าเราโคตรเร็วนะครับ มันถ้าเราวิ่งโคตรเร็วน่าจะตีโคตรแรงนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วราคานี่ก็ ค่อนข้างโคตรแพง <laughs> ค่อนข้างแพง แล้วก็ craft ด้วยอย่างนี้นะครับ Warden Heart Revive Heart Revive Heart นะครับ พวกไอ้ Revive Heart Warden Heart นี่ครับ เป็นของ drop นะครับ ตีๆแล้วก็มันจะ drop มานะครับ ต่อมาครับ Axe of Shredder นะครับ อันนี้เป็น item ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนReaper Falchion ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ จาก Reaper Falchion ก็คือโหดกว่าเดิมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคลิกแล้วก็มี ability ที่คลิกขวาแล้วปาขวานได้นะครับ แล้วก็มี Reaper Orb นะครับ เป็น accessory อันใหม่นะครับ ที่สามารถ craft ด้วยการใช้ Psy Blade ว้าว 1 2 8 อันนะครับ ใช้ Psy Blade 8 อันเพื่อ craft อันหนึงครับ เป็น Legendary Accessory นะครับ เราต้อง Slayer level 8 นะครับ ถึงจะเอามาใช้ได้นะครับ ซึ่งค่อนข้าง ผมคิดว่าค่อนข้างแพง ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ Psy Blade มันราคาประมาณเท่าไหร่ รู้สึกว่า Psy Blade เดี๋ยวนี้ราคา3ล้าน7นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันตกไปนะ ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะพอ Slayer อันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายนะครับ